สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตื่นมาเช้านี้นะคะลุงคริสหล่อเลยนะคะ ตอนแรกป้าเพรชชี่เนี่ยค่ะ จะรอให้ทางที่เขาทำถนนน่ะ ฮะ อะไรนะ ทิปโอเค หล่อเลยนะคะตอนแรกอ่ะป้าเพรชชี่เนี่ยจะไปทำเองค่ะ แต่ลุงคริสไม่อยากให้ป้าเพรชชี่ไปทำเอง เขาก็เลยไปทำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอ่าอะไรนะ คนที่เข้ามาทำถนนนะคะ เราให้ drink เข้าไปแล้วนะคะ เมื่อวานรู้สึกจะรู้สึกจะหนักไปนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่มีแรงค่ะ เราให้เร็วไปนิดนึงค่ะ เขาก็เลยกลับบ้านก็บอกเดี๋ยวมาทำให้วันหลัง แต่คลิปก่อนเห็นไหมคะ คลิปของเมื่อวานที่ป้าเพรชชี่บอกว่ามีกองอะไรอย่างเงี้ย เราจะเอามาตรงนี้ คิดก็เลยเออมาทำเองดีกว่านะคะตอนแรกว่าเพรชชี่จะลงไปทำเองค่ะ ก็เลยบอกว่าเช้านี้ลุงคริสคือหล่อเลยนะคะโซดาก็นั่งรอพ่อนะคะ จะไปเดินกันนะคะ จะไปเดินกันกับพ่อ อากาศวันนี้ก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ ก็แบบจะมาสั้นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปอ่ะ วันนี้มีโครงการจะไปหาพี่แดงนะคะ พี่แดงเขาจะเปิดบ้านนะคะ จะเปิดบ้านอ่ารอเราป้าเพชชี่ก็ไม่เคยไปบ้านพี่แดง เขาบอกว่าโหบ้านพี่แดงนี่แบบว่า แบบเป็นสวนอะไรเยอะมากนะคะ แล้วก็ เอ่อมีวัวมีอะไรหลายอย่างนะคะ ก็เลยจะไปดูไปดูว่าบ้านเขาเป็นยังไงนะคะ เราก็ไม่เคยไปสักทีนะคะโซดาก็เหมือนเดิมนะคะ เอ่อคิดเอายาไอไอเห็บหมัด หยอดโซดาหรือยัง You give Frontline Heartgard for โซดา this month อ๋อ เพราะว่ารู้สึกนางจะคันนะคะ ขี้กากหรือเปล่า <laughs> โซดาชอบไปเล่นน้ำเหลือเกินนะคะ เล่นน้ำไอ้หนองแวง ไอ้ก้อนใหญ่ๆน่ะ เดี๋ยวต้องไปขนออกจากนาพี่นะคะ ต้องบอกเขานะคะ เพราะว่า พี่นี่ก็นี่แหละค่ะ เป็นพี่ที่พี่ป้าเพชชี่ก็สนิทกินข้าวอะไรกันมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะคะ ก็ได้สามีดีค่ะ เป็นผู้รับเหมาค่ะ แต่นี้นานี้เขาก็ให้คนอื่นเช่านะคะ เป็นลูกน้องของเขานะคะ ที่ที่ทำอ่าลูกน้องการทำอ่า รับเหมานะคะ มาเช่า พี่เขาไม่ทำเองค่ะ พี่เขานาเขาอยู่ นาเขาอยู่ค่ะ ที่สามีเขาอีกนะคะ นี่ค่ะ ถนนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมาถึงตรงนี้แต่ดีดีหน่อยตรงนี้ก็เป็น slope แบบนี้นะคะ ที่เอามาฝากไม่ใช่อ้าวทำไมอ่ะ หอบแล้วเหรอ <laughs> อุตส่าห์ชมว่าหล่อเลยเช้านี้ ตายละ พอชมแค่เนี้ย หอบซะละ เออทำให้มันนั่นนิดนึง ให้ดูดีนิดนึง ให้สมกับป้าเพชซี่ชมว่าหล่อเลยหน่อย <laughs> ก็นี่นะคะบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆแบบนี้ค่ะ ครึ้มๆแบบนี้ไม่รู้ว่าก่อนจะไปบ้านพี่แดงลุงคิดไม่ได้ไปด้วยค่ะ ก่อนไปบ้านพี่แดงไม่รู้ว่าจะฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะมีใครไปบ้างค่ะ แต่ป้าเพรชชี่ก็คงจะต้องหาคนพาไปเพราะพวกลุงคิดเขาไม่ไปค่ะเขาจะคุยกับแม่เขาค่ะเขานัดกันแหละ นี่นะคะบรรยากาศค่ะ เช้านี้ก็จะประมาณนี้นะคะ